สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัย เดอะบัว JO2 Official ค่ะ มามาพบมาพ้อกับแม่บัวมื้อนี้กับคำค่อยร้อยแรงคือเก่าเนาะค่ะเนาะสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะคะนะคะ เป็นจังไดค่ะพี่น้องค่ะทัวร์กทมอิ่มอกอิ่มใจกันละไป วันนี้ผู้ใดบ่ทันได้อิ่มใจให้ตามไปที่กบินทร์บุรี เอ้ยปราจีนบุรีนะคะ กบินทร์บุรีสิเออกบินทร์บุรีบ้านโคกนะคะ เป็นอีหยังที่ม่วนซื่นโฮแซวแต่ว่ากะตื่นเต้นอยู่มื้อเช้าเพราะว่าสนามแรกไม่สามารถที่จะทำการแสดงได้พี่น้องคะเพราะว่าต้องย้ายมันลมมันมันมันฝนตกเนาะช่วงนี้ก็ยอมรับว่ามันเป็นหน้าฝนนะคะ ทีมงานก็ต้องทั้งทีมงานผู้จัดแล้วก็ทีมงานตั้งเวทีก็ต้องซอยกันนะคะรถก็ติดลมเข้าไปสองคันติดลมเลยค่ะพี่น้องคะก็ต้องย้ายด่วนแต่เข้าไปในเมืองหน่อย ตอนแรกก็ ตอนแรกก็ว่าจะยันหว่างสอดแจ้งนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าต่างจังหวัดก็สสามารถสอดแจ้งได้นะคะ สถานที่ตรงนั้นสถานที่ดีเด้อค่ะ แต่ว่ามันสิลมจักหน่อยมันสิติดลม เพราะว่ารถมันก็สิหลายเนาะจำนวนฝนตกหลายค่ะพี่น้องคะแล้วก็ต้องย้ายเข้าไปอยู่เขตในเมือง เขตชุมชนก็จะได้ประมาณตีสองนะคะมื้อนี้วันอาทิตย์พร้อมค่ะ ผู้จัดก็แล่นหาสถานที่เต็มที่แล้วก็ดิวได้ตรงนี้นะคะจังใดก็อยู่ที่บ้านโคกนะคะ ไปเบิ่งกันได้เนาะพี่น้องคะเปิดเครื่องเสียงเต็มๆบึ้มๆได้เลยค่ะสำหรับที่เข้ามากรุงเทพผ่านมากะอายะทุกสนามเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเต็มที่ทุกสนาม แน่นทุกสนามแม่บัวว่าล้านแตกทุกสนามแน่ๆเลยค่ะพี่น้องคะแล้วก็แม่บัวได้เข้าไปเบิ่งไล่เบิ่งคลิปเนาะแล้วก็ไปพ้อคลิปพ่อยุทธค่ะพี่น้องคะพ่อยุทธกับพ่อต้นนั่งคุยกันเนาะเป็นอีหยังที่เรารู้อยู่แล้ว คือคือเราเคยรู้อยู่แล้วก็สิคือแม่บัวว่าถ้าผู้ใดติดติดตามอีหล่าแต่มื้อแรกก็สิรู้เรื่องอีหล่ามาพอสมควรค่ะ เกือบจะทุกเรื่องนะคะ แต่ว่าพอได้ยินเรื่องนี้ซ้ำเข้ามาอีก วนวนกลับมาฟังอีกนะพี่น้องคะเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่พ่อยุทธเพิ่นเว้าถึงอีหล่าเนาะกับพ่อต้น ถึงอีหล่าเวลาเข้ามาช่วงเวลาที่เพิ่นเข้ามาใหม่ๆเป็นจั่งใดจั่งซั้นจั่งซี้แม่บัวก็นั่งฟังพ่อยุทธก็ไห้น้ำตาคลอผู้เราฟังเราก็น้ำตาคลอนำเดะพี่น้องคะเพราะว่าพ่อยุทธเว้าว่า เข้ามาแรกแรกพ่อยุทธก็บ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้รู้ว่ามืออีหล่าเป็นจั่งใดคือกันแม่บัวก็คือกันค่ะ แม่บัวก็ไม่รู้ว่า มือนางเป็นเป็นแบบนั้นนะคะ มือมือห่างมือมีมือหมานนางนั่นนะคะ แล้วก็อาจจะด้วยความที่นางเป็นเด็กเนาะพ่อยุทธก็ว่าเพิ่นห่อกระดาษทิชชู่ขึ้นมาจับไมค์ซุมื้อซุมื้อบางมื้อก็ใส่ถุงมือพ่อยุทธก็ไม่ได้สังเกต ได้มาสังเกตได้มาดูวันที่แม่หน่อยเพิ่นอยากพาอีหล่าไปแก้บนแม่ฮันนี่นะคะ ถ้าแรกๆถ้าผู้ใดได้จำได้ก็สิรู้ว่าแม่หน่อยน่ะเพิ่นไปบนไว้ว่าขอให้อีหล่าได้มีงานมีการเฮ็ด แล้วทีนี้ แม่หน่อยก็เลยฝัน เพราะว่านางก็เข้ามาได้ประมาณ ช่วงนั้นแม่บัวว่าน่าจะหลักเดือนแล้วแหละ เดือนหรือสองเดือนนี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เพิ่นฝันว่าน้องอุ๋งอิ๋งใส่ชุดแดงบนเวทีแล้วสวยมาก เพิ่นก็เป็นห่วงลูกเพิ่น ความคิดคนบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คันฝันแบบนั้นเพิ่นก็สิย้าน ย้านเป็นในอีหล่ามีแนวอันนั้นอันนี้จั่งซี้เนาะ แล้วผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเว้ากัน แม่บัวได้เบิ่งอยู่คลิปนั้นแม่หน่อยมาบอกกับพ่อเอพ่อโจว่า พอดีมันเป็นวันที่ว่างงานพอดีนะคะพี่น้อง ว่างงานพอดี แม่หน่อยกับพ่อโจก็เลยคุยกัน แม่หน่อยก็มาคุยกับพ่อโจ ก็เป็นการไปครั้งแรก ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่ครั้งแรกนะคะ พี่น้องคะน้องใส่ชุดแดงนะแม่บัวจำได้ตอนนั้น น้องใส่ชุดแดงไปไหว้ แล้วก็ครั้งนั้นก็มีคนมีโชคกับอีหล่าแบบบ่แม่นน้อยเลยค่ะ หลายมากเลยค่ะ มีดวงมีโชค ผู้ใดมีดวงมีโชคกับอีหล่าตอนนั้นคือเต็มเลย เป็นครั้งแรกที่นางนางไปไหว้นะคะ ไปแก้บน กะเป็นอิหยังที่บ่เชื่อก็อย่าขวมอย่ากายคือเพิ่นว่าเนาะพี่น้องคะ เรื่องหมู่นี้มันเป็นเรื่องที่เรามองบ่เห็น แต่ว่าเราสัมผัสด้วยใจ สัมผัสด้วยกาย สัมผัสด้วยสิ่งที่เราไปเห็นอยู่หน้าเวทีนะคะ คือพ่อยุทธว่า ผู้ใดว่าแม่นก็แม่น ผู้ใดว่าบ่แม่นก็ก็คือแล้วแต่คนสิเชื่อบ่เชื่อ แต่สำหรับแม่บัวเนี่ย แม่บัวมีความรู้สึกว่านางพิเศษ และพ่อยุทธก็ว่าเพิ่นพิเศษ พ่อยุทธเพิ่นสิเป็นพวก เพิ่นก็สิมีครูบาอาจารย์เนาะพี่น้องคะ เพิ่นก็สิมีครูบาอาจารย์ เพิ่นก็สิเป็นผู้พาอีหล่าขึ้นเวทีใหม่ๆเนาะ ครั้งแรกๆ พ่อยุทธจะเป็นคนที่พาน้องขึ้นเวที ก่อนจะขึ้นเวทีนางจะไหว้ทุกคน พ่อยุทธจะเป็นคนที่บอก บอกพาไหว้พาขึ้นเวทีขึ้นบันไดเวทีค่ะพี่น้องคะ ลองเข้าไปดูในคลิปพ่อยุทธแม่ติ่งดูนะคะ แม่พ่อยุทธจะทำแบบนี้เป็นกิจวัตรประจำวันเลยเกือบจะทุกครั้งนะคะ นอกจากจะติดธุระปะปังหรือจะมีแนวบ่ได้เฮ็ด เอ มีอีหล่ามีงานมีจั่งใดจั่งซี้ แล้วก็มาพักหลังนี่ถึงจะมาเริ่มสิ ปี ปี ปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เพิ่นใช้เป็นลิฟต์เนาะ ยกลิฟต์ขึ้นเนาะ ก็สิมีพ่อนนท์มีครูเอมาส่งขึ้นเวทีตลอดนะคะเนาะ สำหรับพ่อยุทธเพิ่นก็สิได้ไปยืนอยู่อีกมุมหนึ่ง เพราะว่าพ่อยุทธเป็นพิธีกร ของเป็นพิธีกรด้านหน้าเวทีด้วยของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็จะเป็นผู้ขึ้นไปนำอีหล่าตลอดเวลาเวลาอีหล่าร้องเพลงเนาะพี่น้องคะถ้าใครได้ไปดูก็จะรู้ว่าพ่อยุทธทำหน้าที่นี้มาตั้งแต่วันแรกที่น้องขึ้นเวทีจนทุกวันนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่นะคะแต่ว่าพี่เลี้ยงก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะเนาะแรกๆก็จะเป็นแม่เวอร์ขึ้นมาคู่แล้วทีนี้ก็จะเป็นครูเออีกนั่นแหละที่บอกว่านางต้องขึ้นเวทีคนเดียวต้องเดินคนเดียวให้ได้ต้องเปิดโชว์คนเดียวให้ได้แล้วพี่หมอนก็จะมาอยู่ข้างๆตลอดเวเพื่อที่จะดูความเรียบร้อยดูเวลาได้ทิปได้อะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องคะถ้าเฮาได้ไปเบิ่งเฮาก็สิเห็นแล้วมันเป็นอะไรที่น่ารักข้างเวทีหลังเวทีแล้วก็บนเวทีแล้วก็แฟนคลับด้วยนะคะแม่บัวไปเห็นอีหลาเหียแตกนี่อีหลาฮ้อนนี่พอพ่อแม่แม่ก็สิยื่นพัดลมให้นางก็สิเป่าบางทีพี่หมอนก็จะเอาพัดลมมานะคะพี่หมอนก็จะมีพัดลมเล็กๆมาแต่ถ้าวันวันไหนมีพ่อพ่อแม่แม่ยื่นพัดลมให้ก็จะเป็นความสนิทสนมพี่น้องค่ะมันเป็นความเอื้ออาทรเป็นภาพที่น่ารักที่แม่บัวไปเห็นอยู่หน้าเวทีตลอดพ่อพ่อแม่แม่ยื่นพัดลมให้แล้วนางก็จะแบบว่าดุกดิกดุกดิกเปิดดูเป่าพัดลมไปตามเรื่องคือโตหนามันโตมันเลยนะพี่น้องค่ะเพราะว่าไฟเวทีมันร้อนแล้วบรรยากาศถ้าฝนไม่ตกก็คือร้อนนะคะแต่ขึ้นอยู่เทิงเวทีนี่ฮ้อนคักพี่น้องคะนักแสดงต้องมีความอดทนมากแค่ไหนพี่น้องต้องเจออย่างนี้สามร้อยหกสิบห้าวันนี่เจอไปสองร้อยกว่างานได้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะสองร้อยกว่างานแล้วก็ไม่รวมกับที่โชว์บางวันโชว์กลางวันแล้วกลางคืนมีโชว์ที่วงใหญ่กลางวันมีรับงานอีเวนต์อีกนะคะคนเฮาต้องอดทนต้องหมั่นต้องขยันส่ำใดนะพี่น้องจังสิผ่านช่วงนั้นมาได้แล้วก็อุ๋งอิ๋งก็พิสูจน์แล้วว่านางดีเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็จะขอให้นางขอให้ลูกสาวดังไปเรื่อยๆดังปังๆเฮงๆขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแม่บัวเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีทองของน้องอุ๋งอิ๋งอีกปีหนึ่งนะคะนะคะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ลูกสาวไปอยู่ไสไปไกลหมองใดก็ไปอุดไปให้กำลังใจกันนะคะเนาะไปเติมพลังบวกให้กันนะคะไปให้กำลังใจไปหน้าเวทีก็ยิ้มแล้วค่ะน้องน่ารักมากค่ะไปทุกคนเจอพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็จะพูดคำเดียวว่าอีหล่าเป็นตาฮักเนาะค่ะเนาะสรุปจังใดกะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวสิมีเรื่องมาโซเลเฮฮากันอีกเนาะคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อฝากช่องชัยเดอะบัว เจ โอ ทู Official ด้วยนะคะมีหยังกะทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า